วันพฤหัสที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ในบูชาขอบพระคุณในวันนี้ เราไตร่ตรองและฟังพระวจนะของพระเจ้า ต่อไปนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ใน หนังสือปรีชาญาณนะครับ ซึ่งพระคัมภีร์ฉบับที่เป็นคาทอลิกก็มี เรื่องราวของหนังสือปรีชาญาณอยู่นะครับ วันนี้เรามาไตร่ตรองบทที่ สิบเจ็ด ซึ่งเป็นคำจำกัดความนะครับ ของคำว่าปรีชาญาณ หรือว่าเรียกว่า wisdom และภาษาละตินเราได้ยินบ่อยๆว่า sapienza นะครับ คำนี้จะหมายถึงว่าอย่างไรสำหรับเรา ชาวคริสต์ นะครับ สิ่งนี้น่าไตร่ตรอง เพราะว่าเมื่อครั้งที่ กษัตริย์โซโลมอนพระราชโอรสของกษัตริย์ดาวิดจะขึ้นมามีอำนาจปกครอง ชาวอิสราเอล องค์พระผู้เป็นเจ้า ก็อยากให้โซโลมอนขอพระพรอย่างหนึ่งตามที่เราได้ทราบ ขออะไรก็ได้ที่เขาอยากจะได้ในโลกนี้ โซโลมอนขออย่างเดียวนะครับ ขอให้มีปรีชาญาณ แค่นั้น นะครับ เราก็มานั่งคิดดูเอ๊ะวันนี้ถ้าเรา อาอยู่ในเราอยู่ ในฐานะที่เราจะขออะไรจากพระเป็นเจ้าได้เราจะได้แน่นอนเราจะขออะไรบ้างนะครับ ฉะนั้นแม้แต่ เรื่องราวของ หลักปรัชญาการดำเนินชีวิตของพี่น้องที่เป็น พี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับ ก็พูดถึงเรื่องนี้บ่อยๆจึงมี การสอน พื้นฐานก็คือเรื่องสมาธิ เมื่อมีสมาธิ จึงเกิด สติ และสตินั้นแหละ จะไปสู่ปัญญา ปัญญาก็คือความสว่างไสว ความรอบรู้ต่างๆ พ่อก็มานั่งคิดดูก็เป็นเรื่อง คล้ายๆกันแต่ทว่า คำว่าปรีชาญาณนั้น สำหรับชาวคริสต์นั้นก็คือเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นแหละ วันนี้ หนังสือปรีชาญาณ บทที่เจ็ดนะครับ ไล่เรียงไปถึงบทที่แปดนะครับจนตั้งแต่บทตั้งแต่ข้อยี่สิบสองบทที่เจ็ดเรื่อยไป ก็จะให้คำจำกัดความที่น่าสนใจมาก ปรีชาญาณเป็นจิตรอบรู้ จิตศักดิ์สิทธิ์ ไม่เหมือนใคร มีความหลากหลายว่องไว อยู่ทุกหนทุกแห่งไร้ราคีสดใส ไม่เป็นพิษเป็นภัย รักแต่ความดีแหลมคม นะครับขัดขืนไม่ได้ เอื้ออารี รักมวลมนุษย์ยืนยงมั่นคงไร้กังวล ทำสิ่งใดก็ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง และอยู่ใน ตัวเรามนุษย์นี่แหละ นี่ก็คือ เป็นเป็นคำจับความอันหนึ่งนะครับ ปรีชาญาณเคลื่อนไหวว่องไว ยิ่งกว่าการเคลื่อนไหวใดๆนะครับ ผ่านทะลุแทรกซึมไปในทุกสิ่ง เพราะว่าเป็นจิตศักดิ์สิทธิ์บริสุทธิ์นะครับ ปรีชาญาณ ออกมาจากอานุภาพของพระเจ้านี่แหละครับคือ คือความหมายของชาวคริสต์ เป็นรังสีแห่งพระสิริรุ่งโรจน์อันศักดิ์สิทธิ์ ขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ นะครับ ไม่มีสิ่งใด ที่เป็นมลทินจะเข้าไปในปรีชาญาณได้และปรีชาญาณก็เป็นแสงสะท้อนของความสว่างนิรันดรก็คือ เป็นกระจกเงาไร้ราคี ส่องพันธกิจหรือการกระทำของพระเจ้า นี่เป็นภาพลักษณ์ของความดีงามอันล้ำเลิศ ปรีชาญาณทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่เปลี่ยนแปลง ฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าไปในจิตวิญญาณของผู้ศักดิ์สิทธิ์ตลอดทุกกาลสมัยนะครับ และปรีชาญาณนี่แหละ จะทำให้เรา เป็นมิตรกับพระเจ้ามีความสัมพันธ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับเพราะพระเจ้าทรงรัก และดำเนินชีวิตด้วยปรีชาญาณปรีชาญาณจึงงดงาม มากกว่าแสงประกายของดวงอาทิตย์นะครับสุขใสกว่าดวงดาว เมื่อเทียบกับแสงสว่างต่างๆนี่เป็น สิ่งที่เราต้องไตร่ตรองนะครับเราจึงต้องวอนขอ องค์พระผู้เป็นเจ้านั้น เพราะว่าในโลกปัจจุบันนั้น มีเรียกว่าสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นมากมาย แต่ว่าความชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวงจะเอาชนะปรีชาญาณไม่ได้เลย เพราะว่าพลังอานุภาพของปรีชาญาณนั้น ปกคลุม ทั่วไป อย่างดีเลิศ นะครับแต่สิ่งที่จะจำง่ายๆก็คือ ปรีชาญาณนั้น เป็นสิ่งที่ไหลล้นออกมาจากพานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้า นี่เป็นคำที่ลึกซึ้งมาก ฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องไตร่ตรองว่าสำหรับเราแล้ว เวลาเราภาวนาวอนขอปรีชาญาณนั้น จะหมายถึงอะไร ถ้ามีปรีชาญาณก็เท่ากับเรามีทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้แล้ว ฉะนั้นกษัตริย์โซโลมอนจึงฉลาดมาก ที่ขอเรื่องนี้ นะครับ วันนี้พ่อก็อยากจะให้เรื่องนี้เกิดสำหรับเราแต่ละคน เกิดโดยเฉพาะสำหรับผู้นำ พระศาสนาจักร ผู้นำโลก ผู้นำทุกชุมชน และตัวเราเองนั่นแหละ เราต้องมีปรีชาญาณด้วย ฉะนั้นปรีชาญาณไม่จำกัดวัฒนธรรมไม่จำกัดเรื่องฐานะวรรณะอา อาชีพอะไรต่างๆนะครับ จึงสิ่งเดียววันนี้ที่เราภาวนาต้องวอนขอเรื่องนี้นะครับ พ่อเคยเล่าให้ฟัง หลายต่อหลายครั้งนะครับว่า ตั้งแต่เช้าจดเย็นตั้งแต่เราตื่นจนเข้านอน ตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีหยุดเลยนะครับ สมองของเรานั้น ทำงานตลอดเวลา ทำงานไปเรื่อยแล้วมันก็จะจดจำสิ่งต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างเป็นภาพอะไรออกมาแล้วจึงกระทั่งแปลงเป็นความฝันเป็นอะไรสารพัดอยู่ในสมอง และในสมองนั้นก็จะเป็น สิ่งที่บันทึกนะครับยิ่งใหญ่กว่าคอมพิวเตอร์แน่นอน บันทึกทุกสิ่งทุกอย่างแต่ละวันนี้เราคิดนู่นคิดนี่ อะไรต่างๆมันไม่หยุดหรอกครับ ประมาณ เจ็ดหมื่น อย่างนะครับตามที่นักจิตวิทยาเขาเขาเคยบอกนะครับว่าแบบนั้นพ่อก็ไม่ทราบอย่างไรแต่ว่า ในจำนวนที่เราคิดสิ่งที่เข้ามาในสมองแต่ละวันนั้น ถ้าเรามา ไตร่ตรองดีๆนะครับ มันจะเป็นขยะ มากมายทีเดียว ฉะนั้นขยะก็คืออะไรขยะก็คือสิ่งที่ไม่จำเป็น ฉะนั้นคนในสังคมปัจจุบันนั้น จึงมีความเครียดมาก นะครับเกิดความเครียดก็เพราะว่าเราสะสม ปฏิกูล สิ่งที่เป็นพิษ ในสมอง และจากสิ่งที่เป็นพิษนั่นแหละมันก็คือบาปเนี่ยแหละ มันก็คือ ต่างๆแล้วเราบางทีไม่ลบ ไม่ลบมันออกไป นะครับต้องทำลายมัน ก็ในปัจจุบันนั้นเวลามีขยะ เขาก็บอกว่าต้องไปรีไซเคิล แล้วเราจะนำสิ่งต่างๆนั้น มารีไซเคิลเอามาใช้ประโยชน์อย่างไร ฉะนั้น เรื่องนี้เนี่ยการชำระ ขยะ เปลี่ยน mindset หรือว่าเปลี่ยนระบบสมองของเรา ให้แจ่มใสเบิกบานมีปรีชาญาณพ่อเชื่อว่า ต้องเป็นพลังขององค์พระจิตเท่านั้น องค์พระจิตนั้น จะเป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลง เราต้องสวดบทเชิญพระจิตอยู่บ่อยๆนะครับ พระองค์จะเนรมิตผืนแผ่นดินขึ้นใหม่ฟื้นฟูชีวิตเราขึ้นใหม่ ถ้าเรามีเพียงเท่านี้ มีเพียงพลังขององค์พระจิตเจ้า ที่มาบันดาล เปลี่ยน ความคิดเปลี่ยนสมองของเรา ที่มันรกรุงรังไปด้วยสารพัดวันนี้เวลาไปคุยกับใครไม่ว่าที่ไหน ก็มีแต่พูดถึงเรื่องปัญหา ปัญหาสารพัดอย่าง ฉะนั้นถ้าเรายิ่งพูดก็ยิ่งทับถม แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องอ่าเรียกว่าบ่นว่าด่าทอ นะครับก็ไม่ต่างอะไรกับ สังคมในตั้งแต่สมัยเริ่มต้นความเป็นมนุษยชาติ ความเป็นขี้บ่น ความเป็นที่ตำหนินู่นตำหนินี้มันก็เลย กลายเป็นลูกโซ่ที่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ วันนี้ก็ก็พอก็อยากให้ไต่ตองเพียงเรื่องเท่านี้แหละเรื่องของวอนขอองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับปรีชาญาณ งั้นก็ทุกศาสนาก็น่าจะมีเรื่องแบบนี้แบบเดียวกันนะครับส่วนพระวรสารในวันนี้เราก็ฟังต่อไปนะครับจากลูกาบทที่สิบเจ็ดนะครับวันนี้ข้อยี่สิบถึงยี่สิบห้านั้นก็พูดถึงว่าอาณาจักรของพระเป็นเจ้านั้น มีหลายคนสงสัยโดยเฉพาะฟาริสีนี่ ชอบมาท้าทายพระเยซูเจ้าบอกอาณาจักรพระเจ้าจะมาถึงเมื่อไหร่ล่ะ ยิ่งในยุคปัจจุบันนั้นมีหลายคนชอบอ้างตัวเอง นะครับว่าอาณาจักรพระเจ้าอยู่ที่นี่ที่นั่น ประกาศปัจจุบันนั้นมีประกาศกปลอมๆนักเทศน์ปลอมๆเยอะ ตั้งแต่สมัยพระเยซูเจ้าแล้ว นะครับจะมาอ้างอิงว่าอาณาจักรพระเจ้าอยู่ที่นั่นอยู่ที่นี่ พระเยซูเจ้าเขาสอนในวันนี้นะครับว่า ไม่ต้องไปหาที่ใดหรอก อาณาจักรพระเจ้านั้น อยู่ที่ภายในตัวเราเองนั่นแหละ เราเป็นวิหารของพระเจ้าเป็นที่ประทับของพระเจ้า นะครับแต่ที่เรามองไม่เห็นนั้น ก็เพราะว่าเรายังไม่ได้กลับใจ เรายังไม่ได้เชื่อ เรายัง ทำตัวเองให้มีมลทินอยู่ ฉะนั้นเราต้องกลับใจถึงจะพบอาณาจักรพระเจ้าได้นะครับวันนี้ก็เป็น ข้อคิดที่เพียงสั้นๆที่ พ่ออยากจะให้ไว้นะครับแล้วก็เพื่อไต่ตองเจริญชีวิตด้วยกันในวันนี้นะครับ อย่างน้อยเราก็ขอปรีชาญาณร่วมกันขอให้วันนี้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นสำหรับเราทุกคนในบูชาขอบคุณในวันนี้นะครับพ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับจุดประสงค์ต่างๆที่ หลายท่านได้ขอมานะครับแต่ประการแรกก็คิดถึงดวงวิญญาณของผู้ที่เป็นที่รักของเรานะครับไม่ว่าใคร เราก็แน่นอนมีญาติพี่น้อง มีคนใกล้ชิดในครอบครัวคนที่เรารู้จักบุคคลที่มีพระคุณ ได้จากไปก่อนหน้าเราแล้วนะครับโดยเฉพาะก็ยังคิดถึง ดวงวิญญาณของสมเด็จพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังคิดถึงดวงวิญญาณของคุณย่า มาริยามาลีลิมประสูตินะครับ แล้วก็ยังคิดถึงดวงวิญญาณในไฟชำระ วิญญาณของบรรดาธรรมทูตนักบวชชายหญิง ที่ ได้ล่วงลับไปแล้วนะครับ และ เดือนนี้เป็นเดือนพฤศจิกายน เป็นเดือนที่เราภาวนามากเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่ล่วงลับ พ่อก็คิดถึงนะครับและแน่นอนคิดถึงเรื่อง บุคคลที่เจ็บป่วยทุกคนนะครับแม้ไม่ได้เอ่ยชื่อพ่อก็ขอให้มั่นใจว่าได้ภาวนาให้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สำหรับ วันนี้ก็อยากยังคิดถึงคุณยอแซฟทินกรกิจเจริญนะครับ แล้วก็อีกหลายบุคคลที่เจ็บป่วย ขอให้พระเป็นเจ้าได้ นำทาง ให้ให้เห็นแสงสว่าง ในนิรันดร์แสงสว่างในชีวิต ฟื้นฟูชีวิตนะครับขึ้นมานะครับ แล้ววันนี้ก็ภาวนาสำหรับบุคคลที่ มีวันคล้ายวันเกิด ในวันนี้ นะครับ ในวันที่ สิบสาม ก็ในกรุงเทพก็มีคุณพ่อ พงษ์เกษมสังวานเพชรนะครับสิบสามพฤศจิกายน และผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนทุกๆท่าน นะครับ ขณะเดียวกันพ่อก็ ขอ ประชาสัมพันธ์แบบต่อเนื่องนะครับก็ยังไงก็ช่วยบอกกล่าวกันต่อไปกล่าวคือ ปีศักดิ์สิทธิ์นั้นกำลังจะจบไป ปีที่พระสันตะปาฟรังซิสได้เปิด เปิดไว้แล้วก็หัวข้อก็คือความหวังที่จะไม่ทำให้เราผิดหวัง ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ก็กำลังจะจบไปนะครับเป็นปีแห่งพระพรที่ยิ่งใหญ่มาก ฉะนั้น เราจะปิดปีศักดิ์สิทธิ์ที่สักการสถาน แห่งนี้วันเสาร์ที่สิบสามธันวาคม และเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายทีเดียวนะครับพ่อก็จะเปิด ลานเสวนาหลากหลาย มีการแบ่งปันหัวข้อ พระหันสถานที่สัมผัสได้และพลังแห่งปีศักดิ์สิทธิ์ นะครับ และพระสันตะปาปาก็ได้ เขียนไว้นะครับว่า ขณะที่ปิดปีศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะให้มีกิจกรรมต่างๆที่เป็นรูปธรรม ความหมายปีศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือการยกหนี้ยกสินโดยเฉพาะช่วยเหลือคนยากคนจนพระสันตะปาปาก็อยากจะให้เรื่องนี้เป็นรูปธรรม สังฆสถานเป็นสถานที่หนึ่งนะครับที่เป็นสถานที่มาจาริกบำเพ็ญจร จึงอยากที่จะ ทำกิจกรรมที่เป็นสัญลักษณ์ตามพระประสงค์ของพระสันตะปาปานะครับ นั่นก็คือก็เลยคิดอยากจะ รวบรวม ข้าวสารนะครับ และ เรียกว่าแบ่งปัน ให้สำหรับ ครอบครัวที่มีความยากลำบาก ในชีวิตนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะเอาวัดต่างๆในเขตกรุงเทพก่อน ในในแล้วก็ที่อื่นด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้แล้วแต่จำนวน ข้าวสารที่จะได้มานะครับแต่เป้าหมายก็มีอยู่เหมือนกันนะครับก็อย่างน้อยครอบครัวที่ยากจนก็ประมาณก็ตอนนี้ก็กำลังรออยู่นะครับแต่ว่าเป้าหมายที่พ่อตั้งใจก็คือน่าจะสัก เรียกว่าสิบตันนะครับก็คือถ้าเป็นไปได้ถ้าถึงเป้าหมายนั่นก็คือ หนึ่งหมื่น กิโลกรัมตอนนี้ก็พอมีอยู่บ้างนะครับ ขณะเดียวกันก็เลยมีความคิดอยู่เหมือนกันว่า จะ เรียกว่าแบ่งปัน ปลาแห้ง ปลาแห้งโดยเฉพาะปัจจุบันก็อาจจะหายากเหมือนกันนะครับเพราะภาวะน้ำท่วม ปลาแห้งบางคนก็มีเขียนเข้ามาหาพ่อว่าเอาเป็นปลากระป๋องได้ไหม แต่ที่จริงแล้วตั้งใจเป็นปลาแห้งเพราะมีความสำคัญมากจะให้ครอบครัวคนจนครอบครัวละสองตัวเพราะอะไร เมื่อตอนที่พระเยซูเจ้าประกาศข่าวดีนั้น มีคนติดตามพงมากมายทุกคนหิวโหย แล้วพงให้ศิษย์เลี้ยงศิษย์ก็บอกส่งกลับบ้านไปเถอะ เอาเงินเท่าไหร่ซื้อก็ไม่พอที่นั่นมีเด็กคนหนึ่งมีปลาสองตัวขนมปังห้าก้อน นี่แหละเป็นสัญลักษณ์ที่หมายถึงเชื่อว่าสมัยนั้นเวลาเขาเดินทางกันเขาก็ติดปลาแห้ง ไว้แล้วแต่ไม่ได้แบ่งปันอะไรกัน เด็กเอาปลาแห้งมาให้สองตัวพระเยซูเจ้าจึงอวยพรและทวีคือคูณขึ้นมาจนเก็บอีกได้ไม่รู้เท่าไหร่ นะครับจึงเป็นสัญลักษณ์ และพระเยซูเจ้าก็ก็โปรดนะครับที่จะทาน ปลาย่างปลาแห้ง ฉะนั้นก็ก็เลยจึงเป็นเพียงสัญลักษณ์ก็เลยอยากจะให้ครอบครัวละสองตัวนะครับตอนนี้ก็ตั้งเป้าไว้ว่าถ้าหาได้สัก สี่พัน ตัวนะครับก็ไม่รู้จะมีเรียกว่าปลาช่อนตากแห้งอะไรหรือเปล่าแต่ก็คงจะได้ครับเพราะว่าของเรามีใจเมตตากันอยู่แล้วนี่ก็เป็นเรื่องประชาสัมพันธ์นะครับแต่ว่าอยากจะให้ทุกอย่างมีความหมาย ตามพระวรสาร และขอพระเจ้าเป็นผู้ทวีคูณฉะนั้นถ้าใคร อยากจะมีส่วนร่วมนะครับ เป็นสัญลักษณ์การมีส่วนร่วมการก้าวเดินไปด้วยกัน การแบ่งปันกันและความหมายของปีศักดิ์สิทธิ์ในความเอื้ออาทรต่อกันพ่อก็ขอประชาสัมพันธ์มา ในที่นี้ด้วยนะครับ และนอกนั้นจุดประสงค์อื่นๆสำหรับผู้ที่ฟังเทศน์ฟังธรรม ในวันนี้ทุกคนนั้น ขอให้ ได้รับพระพรจากพระเป็นเจ้าอย่างทั่วหน้ากันนะครับ อาเมน